สวัสดีครับทุกคนพบกับผม JAMESMER Studio อีกแล้วนะ วันนี้ก็มาพบกับเกมถังซานเช่นเดิม ซึ่งวันนี้ก็จะมาแนะนำนะครับว่าเราจะเล่นตัวเกมนี้อย่างไรก็จะเป็นลึกขึ้นมาอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับที่ทำคลิปสอนไปแล้ว สอง คลิป ก็ภายในคลิปที่ สาม นี้นะครับก็จะมีเรื่องเจาะระบบต่างๆนะให้ผู้เล่นใหม่หรือว่าคนที่ยังไม่รู้ทราบระบบของเกมนี้ทั้งหมดนะครับให้เน้นไปทางไหนมากที่สุดก็จะอัดแน่นไปด้วยข้อมูลต่างๆ เกมนี้จะสนุกเมื่อคุณเล่นเป็นแล้วนะครับไปกันเลยอันแรกนะครับตัวละครที่เขาจะแจกมาเนี่ยคือตัวนี้จริงๆก็คือสายฟรีสามารถรับได้นะครับมาเดินวิ่งได้นะครับไปทำ quest ต่างๆ แล้วเป็นโปรไฟล์ให้เรา ซึ่งตัวนี้เนี่ยก็ใช้ได้บ้างนะครับแต่ก็จะไม่ได้ทุกคอนเทนต์เท่าไหร่เนาะเพราะว่ามันจะเป็นตัวละครสายเติมซะมากกว่านั่นเอง ก็ใช้ได้ในบางคราวนะครับตัวนี้จะแจกในช่วง เจ็ด วันครับผมมันจะเป็นไอคอนอยู่ข้างบนเนาะเป็นรูปค้อนถังซานเลยนะซึ่งตอนนี้ผมทำไปแล้วเนาะก็จะหายไปแล้วแหละนะครับอยู่ประมาณ สิบห้า วันครับ quest จะมีแค่ เจ็ด วันเท่านั้น มันก็หมายความว่าครับคุณต้องทำ quest เนี่ยให้ไม่เกิน สิบห้า วันนั่นเองครับ และ quest นี้จะหายไป แต่ถ้าเราทำเสร็จก็จะได้รับตัวนี้มา แล้วก็เป็นกระดูกวิญญาณ กระดูกวิญญาณเนี่ยจะเป็นส่วนสำคัญของเกมนี้มากที่สุดอันดับต้นๆเลยครับผมก็แนะนำนะ ต่อมาเศษอัพตัวละครครับ เกมนี้สามารถอัพเศษตัวละครได้โดยคุณไม่ต้องสุ่ม สุ่มซ้ำมาก็จะได้เหมือนกัน ก็จะเร็วเนาะ แต่ถ้าใครเนี่ย เฮ้ย ไม่มีตั๋วไม่มีอะไรครับ เราสามารถฟาร์มได้นะครับ มีให้เราฟาร์มเศษอัพตัวละครได้ ซึ่งในเศษนี้นะครับ มันจะใช้ อ่า ห้าสิบ เศษต่อดาวหนึ่งนั่นเอง สิบ เศษก็จะไปปุ๊บ เป็น สิบ เศษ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  คือมี ห้า ช่อง ครบ ห้า ช่องก็จะเป็น หนึ่ง ดาวนั่นเอง ซึ่งในครั้งละ สิบ เศษเนี่ย ก็จะมี stack ให้นะครับ อ่า เลือดแล้วก็ damage เนาะ ป้องกันเลือดแล้วก็ damage ประมาณนี้นะครับ ถ้าอัพครบก็จะได้ทั้งหมดเลย แล้วก็อัพเป็นดาวขึ้นไปนั่นเอง ซึ่งในการอัพแต่ละชั้นนะครับ ก็จะมีความสำคัญมากๆ เดี๋ยวค่อยมาดูกันนะ โอเค ไปเรื่องของการฟาร์มกันก่อนแล้วกันนะครับ สามารถกดเลือกที่เศษได้ แล้วก็วิ่งไปตามได้ครับ นี่เลย มันจะมาที่หน้านี้ ก็วิธีการเข้าครับ กดมาที่หน้าหลักครับ กดทางมุมขวาล่างครับ กดรูปหัวใจครับผม นี่เลย กดเข้าไปครับหนึ่งคือเราต้องอัพตัวละครเนี้ย คือให้มีค่าของความสนิทด้วยนะครับ เพื่อที่จะปลดล็อกในด่านครับผม ถ้าเราปลดเยอะเราสามารถปลดล็อกให้มันลงด่านได้เพิ่ม ก็จะมีเลเวลด้วยนะครับ มีเวลสามสิบห้า เวลสี่สิบ สามารถฟาร์มเพิ่มได้ ซึ่งในวันหนึ่งเนี่ยจะฟาร์มได้แค่ สาม ครั้งต่อวันนั่นเอง ซึ่งใน สาม ครั้งเนี่ยก็จะมีโอกาสออกเศษมากกว่าปกติก็มี หนึ่ง เศษบ้าง สอง เศษบ้าง ห้า เศษบ้างนะครับ ครั้งแรกเนี่ยจะลงได้เยอะหน่อยนะ ลงไปค่อนข้างเยอะมาก ก็จะเป็นด่านที่ไม่ค่อยจะยากมากเท่าไหร่นะครับ ซึ่งในเรื่องของการอัพค่าสนิทนะครับ ผมได้บอกไปแล้วเนาะว่ามันอัพและได้อะไรบ้างนะเรื่องของค่าสัมพันธ์ของแต่ละตัวนั่นเอง ต่อไปก็คือการเชื่อมของตัวละครเรา ตรงนี้มันก็ไม่ใช่สวัสดิการอะไรหรอก แต่ว่ามันจะเป็นส่วนที่ทำให้อำนวยความสะดวกในการอัพตัวละครได้ครับ มันจะใช้น้อยลงเยอะมาก ตัวละครที่เราทำไปนะ พอเราไปเชื่อมกันนะครับ ตัวนั้นก็จะเวลเท่ากันเลยนะครับ โดยไม่ต้องหาทรัพยากรเพิ่ม ตรงนี้ก็จะทำให้เราไปได้ง่ายขึ้นนะครับ เวลาเราจะอัพตัวใหม่หรือสลับตัวละคร มันจะไม่เสียของเลยนั่นเอง วิธีการเชื่อมนะครับ ก็เพียงแค่กดไปที่ตัวละคร เลือกตัวใดที่เราสามารถอัพเต็มไปแล้วนะครับ กดเข้าไป และก็เอาตัวที่เรายังไม่อัพเลยเนี่ยไปใส่เข้าไปครับ ทุกอย่างก็จะอัพเท่ากันเป๊ะ เหลือแค่ดอกไม้กับวงแหวนที่อาจจะต้องย้ายไปแค่นั้นเองครับ ก็สามารถเล่นได้สบายๆละ อ่า เห็นไหมเวลห้าสิบเท่ากันทุก status ทุกการใช้อุปกรณ์ของอัพตัวนี้ไปแล้วครับ ก็จะอัพเท่ากับตัวหลักไปเลยนั่นเอง อ่า เจ๋งไหมครับ มีปลดตามเลเวลเนาะ เวลยิ่งเยอะนะครับ ก็ยิ่งปลดเรื่องของการเชื่อมเนี่ยยิ่งเยอะ และเราสามารถฟาร์มตามด่านนะครับ ตามด่านก็จะมีพวกเศษนี้อยู่ นี่เป็นเศษสีฟ้าๆเนาะ ก็จะปลดล็อกในการเชื่อมได้นะครับ แต่ในการถอนนะครับ ก็จะมีการเสียค่าของภาษีนะครับ ในการถอน คือใช้เพชรเยอะขึ้น ยิ่งอันดับสูงๆเนาะ มันจะต้องใช้เยอะมากเลย แนะนำว่าในการสลับตัวหรืออะไรเนี่ย ดูกันให้ดีๆนะครับ ต่อมาครับ ระบบของกิล ซึ่งเกมนี้นะครับ ใช้ระบบของกิลได้เต็มที่ และก็มีความสำคัญของเกมนี้อย่างสูงครับ ไม่ว่าจะเป็น พี วี พี War Guild ช่วยเพื่อนในการลงกิจกรรมต่างๆนะครับ ชวนเพื่อนไปช่วย มีความสำคัญที่จะโคตรจำเป็นนะครับ ซึ่งมันจะได้ของร่วมกันค่อนข้างเยอะครับ แค่เอาเพื่อนไปช่วยกันเนี่ยก็มีผลสูงแล้วนั่นเอง ก็แนะนำว่า หนึ่ง วันนะครับ ก่อสร้างร่างกิลทุกคนช่วยกันกดนะครับ ช่วยกันบริจาคให้เยอะที่สุดเท่าที่ทำได้ ยิ่งคุณบริจาคเยอะหรือทำกิลเยอะๆนะครับ มันมีผลต่อคุณเองไม่ใช่ทั้งกิลนะครับ ได้ทั้งหมดทุกคน ทั้งคุณและก็คนในกิลแนะนำว่าให้ลงทุนทุกอย่างไปกับกิลให้มากที่สุด ซึ่งในหมวดของกิลนะครับ เรื่องตรงนี้ได้สอนไปแล้วเนาะ เรื่องของการยืมได้ครับ นี่เราสามารถเอาตัวละครให้คนในกิลเรายืมได้ โดยใช้แต้มจ่ายแค่นิดเดียวครับ ไปทำ quest สอง quest ก็สามารถยืมเพื่อนได้แล้ว นี่ผมก็ยืมมา แล้วก็เอาไปช่วยในด่านต่างๆได้ครับ นะ ด่านที่เราไม่ผ่านนั่นเอง ต่อมาครับก็จะเป็นอันกลางเนี้ยคือการที่จะแบ่งในกิลครับ เป็นดอกไม้ไว้อัพตัวละครครับ เดี๋ยวค่อยไปสอนแล้วกัน ดอกไม้ตัวนี้มีความสำคัญยังไงเนาะก็ถ้าคร่าวๆคือการอัพ status หรือ stat ของตัวละครนั้นให้มากขึ้นนะครับ นอกจากการอัพเลเวลหรือการใส่ของนั่นเอง อันนี้ก็จะแจกจ่ายตามกิลกันไปนะครับ ว่าใครทำเรื่องของกิลได้มากที่สุดนะครับ ก็จะได้เยอะ ต่อมาอันนี้บอสกิลครับ ช่วยกันตีทุกวัน ช่วยกันลงครับ อันนี้คือการลงนะ มันจะมีวินาทีบอกนะครับ ถ้าเราตีเสร็จก่อนนาทีที่มันนับครั้งแรกนะครับ เราจะได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย แล้วก็ได้ดับ เอส เอส นะครับ จะได้ของเยอะ แล้วแต้มข้างล่างนะครับ ก็จะได้เยอะเหมือนกันเนาะ แต้มกิล แต้มรักษากิล แต้มการแลกของครับนี่แหละคือการแลกของนี่แหละที่มีความสำคัญค่อนข้างสูงนิดนึง ซึ่งแรกๆเนี่ยอาจจะใช้เยอะหน่อยนะครับ เพราะว่ามันจะแลกไส้กรอกได้เห็นไหมครับ มันได้เยอะมากเลย และแน่นอนว่าพวกนี้ไว้อัพค่าสำคัญครับ มีความสำคัญมากเลย แล้วก็ที่อัพขั้นของการปลด คือเราอัพสิบใช่ไหมครับ มันจะใช้อันนี้ในการปลดไปขั้นสิบเอ็ด ในอาทิตย์หนึ่งนะครับ ก็จะมีให้เราซื้อตั๋วได้นะ ตั๋วละ สองพัน แต้มครับ ซึ่งแรกๆเนี่ยอาจจะต้องเก็บกันหนักๆหน่อยนะครับ หลังๆก็จะมีเหลือเยอะมากเนาะ ต่อไปอันนี้คือค่าสัมพันธ์ครับ หมวดของเพื่อนจะเป็นเพื่อนในกิลด์หรือเพื่อนกันเองนะครับ เก็บค่าสัมพันธ์โดยการที่จะส่งจดหมายส่งอะไรนะครับ สามารถที่จะได้รับแต้มนี้มาสุ่มหรือแลกที่การสลับตัวได้ครับ นี่สลับตัวแรกที่อัพตัวละครนะฮะ สัมพันธ์ แล้วก็ตั๋ว ซึ่งก็สามารถกดที่รูปมือได้ครับ นี่กดทีเดียวมารับและส่งอัตโนมัติเลย อันนี้จะเป็นโหมดของการเชิญเพื่อนได้นะครับ เดี๋ยวเซิร์ฟไทยมาเราน่าจะอ่านออกนะสำหรับตรงนี้ อันนี้คือคนต่างเซิร์ฟนะครับ นะอยู่ channel เดียวกันหรือต่างเซิร์ฟ สามารถที่จะมาเตียนเองได้ หรือว่าจะส่งแชทพูดคุยกัน ต่อมาที่ quest รายวันนั่นเองครับ รายวันเนี่ยคือสิ่งที่เราจะได้นะครับ คือถ้าเราทำทุกๆวันเนาะแต้มนี้มันจะได้มา เราจะได้ส่วนของตั๋วนะครับ เอาไว้สุ่มตัวละคร ตั๋วเกมนี้สำคัญในช่วงแรกมากครับ เราต้องโปรยไปให้เต็มที่เพื่อที่เราจะรับตัวละครนั้นมาใช้งานนะครับ ยิ่งบวกดาวเยอะก็ยิ่งโกงเนาะ โอเค ซึ่งตรงนี้ถ้าเราทำไปเรื่อยๆนะครับทำทุกวัน แน่นอนว่าตรงเนี้ย มันจะเป็นส่วนสำคัญที่สุดแล้ว ไม่ว่าคุณจะเป็นกิจกรรมอะไรมานะ อีเวนต์ต่างๆ มีแต้มทำให้สะสมของกิจกรรมนั้นๆได้นะ อาจจะเป็นแต้มของสัตว์เลี้ยงในกิจกรรมไข่อีเตอร์อย่างเงี้ยครับนะก็จะมีมาแฝงในนี้ด้วย ต่อมาอันที่สามนะครับ อันนี้จะเป็น quest เหมือนเป็นประมาณว่า achievement นะครับ เออ achievement ที่เราทำอาจจะได้ที่หนึ่งของเซิร์ฟหรืออะไรครับ มันจะมีแจกหรือว่าเราสุ่มไปสิบครั้ง ตรงนี้จะได้ค่อนข้างเยอะครับ เราสุ่มได้เล่นไปนะครับ สักสิบใบเนี่ย มันจะได้แบบตั๋วบาบาเลยนะครับ หรือว่าเพชรเนี่ยมาเพียบเลยในช่วงแรกๆนะครับ แนะนำเลยนี่ได้เยอะมาก ซึ่งผมสุ่มไปแล้วเนาะ มันก็เลยหายไปแล้ว ซึ่งถ้าใคร อยากดูการสุ่มว่าเราสุ่มไปเท่าไหร่นะครับ สามารถมาเช็คแถวนี้ได้นะ มันจะมีบอกว่าคุณสุ่มไปกี่ครั้งแล้วนะครับ ซึ่งผมก็จำไม่ได้ละ ค่อยไปดูเซิร์ฟไทยแล้วกันเนาะ ส่วนอันสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นตารางเวลาของวันนะ ว่าวันนี้จะมีอะไรมานะครับ เป็นบอสเป็นอะไรเนาะ ซึ่งสามารถดูตรงนี้ได้เช่นกันครับ ถ้าวันนี้มันมาแล้วนะ มันก็จะมีปุ่มให้เราวิ่งเข้าไปทำได้เลย อันนี้เอาไว้ดูกิจกรรมนะของวัน ซึ่งทุกเกมอยู่แล้วเนาะ เรื่องของกิจกรรมรายวันนะครับ วันนู้นไม่มีวันนี้มี ต่อไปเรื่องของการเติมนะครับ เราต้องคิดดีๆว่าเราจะเติมอะไรนะ ซึ่งเกมนี้จะมีสวัสดิการให้เราแบบค่อนข้างเจ๋งมากเลยในผู้เล่นใหม่ มันจะมีแพ็คข้างขวานี่ครับ นี่ นะเป็นรูปใบแบบนี้นะ แพ็คนี้จะมีสองอันนะครับ จะเป็นแพ็คสามวันกับเจ็ดวัน ซึ่งถ้าเราเติมสามวันนะครับ ก็จะมีแพ็คสี่วันมาโผล่ให้อันนี้ คือหมายความว่าเราจะเติมเพิ่มหรือเปล่า ก็คือถ้าแนะนำให้เติมนะครับ เติมแบบแปดร้อยดีกว่านะ เป็นแพ็คที่เจ็ดวันเลยก็จะคุ้มกว่า นะครับ ส่วนแพ็คแรกเนี่ยก็คือถ้าคนงบน้อยครับ เติมไปก่อนสามวันได้รับสิบห้าใบ ซึ่งอันนี้จะไม่หายไปตลอดกาลนะครับ จะอยู่ตลอดเลยถ้าเราไม่เติมเพิ่มนะหรือเติมเข้าไปครับ ซึ่งถ้าวันไหนมีกิจกรรมมา ก็เราสามารถเติมแพ็คนี้เข้าไปครับ เพื่อเก็บสะสมตั๋วไว้ล่วงหน้านะ ก็จะได้โค้ดจะเยอะเลย หรือว่าวันที่กิจกรรมมาพอดีนะครับ แล้วแน่นอนว่ามันจะมีแพ็คพวกรายเดือนเนาะนะครับ รายเดือนนี้จะได้ของเยอะมากเลย แนะนำว่าให้ผู้เล่นที่มีงบน้อยๆนะครับ มีเตรียมตังไว้สักหนึ่งร้อยหกสิบกว่าบาท นะ หรือถ้าเซิร์ฟไทยผมไม่รู้ว่าเท่าไหร่นะ เติมไปครับ จะได้ไส้กรอก คือไส้กรอกเกมนี้มันสำคัญไง ใครไส้กรอกเยอะนะครับ ก็จะอัพตัวละครได้เยอะยิ่ง และฟาร์มได้สบายครับ นะ ฟาร์มไปอัพวงแหวนประมาณนั้นเลย ครั้งแรกที่เติมไปนะครับ จะได้รับสามร้อย ส่วนข้างล่างนะ จะรับได้รายวันได้ครับ ใน สามสิบ วันที่ยังเหลือนะ วันละหกสิบ ไส้กรอกกับเพชรนั่นเอง ส่วนทางขวามือนะครับจะได้วันละสองร้อยเลย เติมครั้งแรกได้หกร้อยแปดสิบ ก็ค่อนข้างที่จะเยอะมาก ถ้าเติมสองแบบนะครับก็จะได้เพชรเยอะมากมาย ซึ่งถ้าแนะนำว่าให้เติมแพ็คแรกนะครับสำคัญที่สุด แล้วค่อยมาคำนวณว่าแพ็คสองคุณจะเติมหรือเปล่าหรือมีตังค์หรือเปล่านะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับมันจะมีกิจกรรมพิเศษมาด้วยนะ ให้แบบว่าไปสะสมแต้มมาแล้วก็แลกร้านค้า มันจะมีร้านค้าพิเศษมา ซึ่งต้องรอดูอีกทีเนาะ ก็เตรียมตัวกันไว้ครับ อันนี้คือสวัสดิการที่มีทุกเกมอยู่แล้ว ก็คือการที่จะรับรายวันได้ครับ สิบโมงถึงอ่าบ่ายสองครับจะรับได้ แต่ของเขาจะเร็วกว่าเราเนาะ ก็ของไทยไม่รู้เท่าไหร่นะครับ ของเราเนี่ยจะรับได้ประมาณเก้าโมงแล้วถึงบ่ายหนึ่งนะครับ ประมาณนั้นเลย แล้วก็กดรับได้เต็มที่ ซึ่งได้ไปเนี่ยก็วันละร้อยเลยนะครับ ร้อยยี่สิบ ก็คือค่อนข้างเยอะเลยนะ ต่อไปอันที่สองครับ อันนี้จะเป็นของการเติมเนาะ แล้วก็ของสายฟรีจะรับได้แค่ช่องแรก ก็จะมีโอกาสที่จะได้ เอส อาร์ นะครับ ไปอัพตัว เอส อาร์ เป็นตั๋วที่จะอัพได้ทุกตัวเลย ตัวไหนก็ได้ ส่วนตรงทางขวานะครับ มันจะเป็นกล่องที่เติมทีเดียวนะ คุ้มสุด ถ้าเติมแยกจะไม่ค่อยคุ้ม ก็แนะนำว่าถ้าจะเติมนะครับ ก็เติมแบบทีเดียวไปเลย ส่วนตัวที่จะเติมนะครับ ตัวที่เรามีนั่นเอง ก็คือวิธีการเติมนะครับ เตรียมตังค์กันไว้เลยนะ มันจะเติมได้ทุกวันเลยนะครับ มันจะสามารถที่จะเลือกตัวละครนั้นเอาไปทำดาวได้ ก็ผมจะเลือกหมาลมนะครับ หมาลมผมมีดาวน้อยมากเลย ผมก็กดไปครับ มันจะเปลี่ยนแพ็คใหม่ครับ นี่เป็นแพ็คของหมาลมนั่นเอง ซึ่งอันนี้ครับมันไม่ได้ตัวนะ มันจะสุ่มครับ กดเข้าไปดูได้ปุ๊บ มีโอกาสครับที่คุณจะได้ตัวละครแบบสุ่มตัวใดตัวหนึ่งที่เป็น เอส เอส อาร์ ครับ หรือจะได้เป็นเศษแค่อันเดียว แล้วก็เป็นเศษอันเดียวของตัวมันนะครับ อันนี้เป็นเศษที่จะอัพได้ทุกตัวได้ แต่อันนี้จะเป็นเฉพาะของตัวมันเอง และก็จะมีโอกาสได้ถึงสิบเศษ คือเยอะมากเลยครับ แล้วก็ตั๋วหนึ่งใบ ถ้าอยากให้คุ้มๆนะครับ ให้ได้เศษเยอะๆดีกว่า ซึ่งในแพ็คนี้ครับ มันจะมีถึงสามอันเลยนะ นี่หนึ่ง สอง นะครับ สาม คือหมายความว่าถ้าคุณได้ครบและดวงดีนะครับ คุณจะได้สามสิบเศษเลยนะ เยอะมาก ในการเก็บเศษเกมนี้ค่อนข้างใช้เวลานานเนาะ เพราะมันเก็บได้วันละสิบบ้าง ยี่สิบบ้างนะครับ ถ้าเติมแพ็คนี้ไปนะครับ จะพุ่งขึ้นไปค่อนข้างจะไวหน่อย เรื่องของการทำดาวนะครับ ส่วนที่เหลือจะเป็นจิปาถะครับ จะเป็นไส้กรอกเนาะ จริงๆผมก็อยากได้ไส้กรอกมากกว่าเนาะ <laughs> ช่วงแรกๆเลยไส้กรอกพวกนี้ครับสำคัญ ก็เติมไปนะครับ คุ้มมาก แพ็คพวกนี้คุ้มมากๆเลย ที่เหลือก็จะเป็นรายเดือนเนาะ ส่วนอันนี้นะครับ สวัสดิการที่เราไม่ได้เล่นต่อวัน อาจจะเป็น quest รายวัน quest guild ครับ คุณสามารถที่จะเอาเพชรเนี่ยซื้อย้อนหลังได้ครับ เหมือนประมาณว่า Recovery กลับมาครับ คุณจะใช้เป็นเงินในราคาถูกได้ นี่ สามแสนแลกไปครับ คุณจะได้ อี เอ็กซ์ พี แต่ถ้าใช้ เรื่องของเพชรนะครับ มันจะได้แบบเต็มเลยครับ ที่เราไม่เล่นมานะ มันจะได้เต็มเหนียว นะ ก็ลองลองดูครับว่าเราจะซื้อมันหรือเปล่านะครับ ก็หมายความว่าเป็นโหมดของคนที่ไม่ว่าง นะครับ โหมดของคนที่ไม่ว่าง ต่อมาอันนี้จะเป็นรายวันครับผม รายวันรายเดือน ต่อไปนี่คือล็อกอินรายวันนะครับ ล็อกอินรายวันช่วงแรกๆนะครับเราจะได้รับตัวละคร เอส เอส อาร์ ฟรีแบบเลือกเลย ซึ่งเกมนี้แบบเลือกจะมีไม่เยอะนะครับนอกนั้นเป็นสุ่มแพ็คเลือกนี้เป็นแพ็คที่สำคัญที่สุดของเกมนี้แล้วมันจะเป็นลู่ทางที่เราต้องเลือกเลยครับว่าเราจะเลือกตัวอะไรถ้าให้ผมเลือกนะครับแนะนำว่าให้เลือกหลงหลงกับไส้กรอกสองตัวนี้ที่เป็นสำคัญมากๆมีตัวใดตัวหนึ่งไว้นะครับ ส่วนที่เหลือก็ต้องดูอีกทีหนึ่งถ้าเราจะดูนะครับค่อยไปสอนอีกทีแล้วกันนะครับเรื่องของการเลือกตัวละครว่าจะเอาตัวไหนรอถึงใกล้เวลาถึงดีกว่านะครับจะได้บอกถูกว่าคุณมาแนวไหนแล้วต่อไปอันนี้ก็น่าจะบอกไปแล้วนะครับคือการย้ายตัวละครนะสามารถที่จะใช้ตั๋วหรือถ้าเลเวลไม่ถึงสามสิบห้านะครับเราจะสามารถย้ายฟรีแบบเต็มที่เต็มเหนียวได้โดยไม่เสียอะไรเลยเป็นช่วงเวลาของการตัดสินใจนั่นเองครับว่าเราจะย้ายตัวนี้ไปทำตัวนู้นอยากลองตัวนี้ว่ามันเก่งหรือเปล่าก็เป็นช่วงของการทดลองของเราเนาะสามารถที่จะย้ายและลองทำกันได้ครับ จะไม่เสียอะไรเลยของที่เราหามาทั้งหมดเนี่ยก็สามารถย้ายไปย้ายกลับได้เต็มที่นะครับส่วนถ้าเวลสามสิบห้าจะใช้ตั๋วแดงนี้ที่บอกไปครับเป็นสมแดงเนาะไปหาได้ นะครับกิจกรรมบางอย่างก็มีแล้วก็โดยใช้เพชรซื้อก็มี เนาะ อ้อลืมบอกไปนะครับตรงนี้มันจะมีแบบโบนัสด้วยนะครับ ถ้าเราซื้อไปแรกๆเลยนะเก็บเพชรไว้ครับเก็บเพชรมาซื้อไอ้เจ้านี่แหละ นะแนะนำว่าให้ซื้อแบบเต็มเหนียวไปเลยครับทุกๆวันถ้าใครมีตังค์เยอะนะถ้าใครมีเพชรเยอะเนี่ยแบบสามารถที่จะเก็บทรัพยากรไว้นะครับเรื่องของเพชรมาซื้ออันนี้ไว้ครับซื้อทุกวันแรกๆคุณจะไปได้ไกลครับมันจะไว้อัพวงแหวนนั่นเองซึ่งวงแหวนอย่างที่บอกครับมันสำคัญเนาะมันอัพแล้วเพิ่ม stack ได้เห็นไหมครับกดที่สีทองครับอันนี้ผมอัพเต็มนะผมจะให้ดูที่อัพแบบยังไม่เต็มนะครับนี่อันนี้นะครับแล้วก็กดสีฟ้า มาจะมาที่หน้านี้ครับซึ่งไออันนั้นอ่ะมันเป็นสีทองเนาะอันนี้เป็นสีฟ้าธรรมดาเองเกมนี้นะครับถ้าเราอัพเกินไปนะมันจะทอนออกมาหมดเลยครับเป็นโหมดที่ทอนจ่ายได้ครับเราอัพเกินก็ยังคืนมาให้หมดเลยครับทุกอย่างอาจจะต้องลง detail อีกทีหนึ่งว่าตัวละครนั้นใส่แหวนอะไรอย่างไรนะฮะตัวละครที่เราจะปั้นนะครับแนะนำว่าให้ปั้นสายค้อนกับปีกแรกๆนะผมแนะนำไปสายค้อนก่อนนำไปก่อนครับแล้วก็มาสายปีกเพราะว่าฟาร์มจะเป็นเรื่องสำคัญที่สุดตัว damage เนี่ยมันจะเป็นตัวดำเนินเกมเลยนะหมาลมนี่แหละครับที่เขาใช้กันและเป็น meta เพราะว่า damage มันสูงมากและโกงโคตรซึ่งตัว sup ทั่วไปครับก็ทำตามภาษาได้เรื่องของการอัพก่อนนะกดมาที่ข้างขวาครับอันที่สองนะครับก็จะเป็นการปลดขั้นของแต่ละตัวละครนะครับแรกๆเราจะมีแค่ skill เดียวแต่ถ้าเราปลดอันนั้นไปนะเราจะได้สอง skill สาม skill สี่ skill อยู่ที่การปลดขั้นแต่ละขั้นนะครับซึ่งขั้นแต่ละการปลดก็ใช้พวกดอกไม้ก็คือปลดแต่ละขั้นไปเช่น นี่นะฮะ ผมอยากปลดครับ ผมก็ปลดไปปึ๊บเห็นไหมครับมันจะเป็นสีม่วงแล้ว แต่ถ้าปลดครั้งต่อไปครับก็อาจจะปลดวงแหวนที่สองที่สามที่สี่เนาะก็ได้ status ค่อนข้างสูงครับซึ่งในการที่จะฟาร์มนะสำคัญมากๆครับทำไมผมถึงให้ทำสายค้อนกับสายปีกเพราะว่าถ้าคุณทำสายค้อนสองตัวของแย่งกันนะครับอย่างที่บอกไปของมันแย่งกันแล้วมันจะทำให้เราไม่เก่งขึ้นนะครับซึ่งตัวในทีมนะครับต้องมีตัวแบกตัวหนึ่งก็แนะนำว่าให้ทำสายปีกกับสายค้อนจะได้ไม่แย่งของกันครับและ พวกตัว sup ไม่ต้องห่วงครับ อัพเท่าๆกันได้ แต่เน้นที่อาหนิงก่อน เลือดเยอะถึกๆนะแหวนเยอะๆครับอาหนิงเนาะที่เหลือก็อัพแบบค่อยๆอัพไปครับ มันเก่งอยู่ละ ส่วนหัวอู่ก็คล้ายๆกันครับ หัวอู่แล้วก็ปูพิษถังซานเนี่ยคล้ายๆกันเนาะอ่ะต่อมานะครับจะเป็นเรื่องของการอัพตัวละครเน้นตัวหนึ่งละว่าเราจะเน้นยังไงให้มันเก่งกดทางขวามือครับเห็นไหมครับ ผมจะทดสอบให้ดูเลยครับ ผมจะถอดวงแหวนออกให้ดู เมื่อกี้ผม สองแสนครับ ผมถอดไอกระดูกวิญญาณอะเหลือแค่ เก้าหมื่นเจ็ดพัน ครับ ผมใส่เข้าไปใหม่เลยนะ โอเค ผมใส่กลับเข้าไปที่เดิมนะครับ ตอนนี้ผมยังอัพดาวแค่น้อยมากๆเลยนะ เวล ห้าสิบ ห้าสิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบเจ็ด นะครับ หกสิบ แล้วกลับไปดูครับ เป็นไงครับ จาก เก้าหมื่น เนี่ยก็อยากให้ดูความสำคัญครับ คือกระดูกวิญญาณนี่แหละที่ทำให้ตัวละครนั้นคุณเก่งขึ้นเยอะเลยครับ ซึ่งตรงนี้นะครับเป็นส่วนที่สำคัญที่ผมอยากเน้นมากๆเลยนะ ให้ทุกคนค่อยๆฟังนะครับ เดี๋ยวผมจะค่อยๆอธิบายให้แล้วกันนะ โอเค เรื่องแรกนะครับ กดไปที่กระดูกวิญญาณของเราครับ ซึ่งตรงนี้มันจะเป็น status ที่บอกว่าคุณใส่สองชิ้นเนี่ยจะได้ status ประมาณนี้ครับ ได้ความสามารถพิเศษ ใส่สี่จะได้ความสามารถแบบรวมกันสองอันนะครับ ของแต่ละกระดูกวิญญาณครับ ก็แนะนำว่าให้ใส่เป็นเซตนะครับ มันจะมีความสามารถที่จะได้กระดูกวิญญาณนั้นๆนะครับ ที่บอกไป นี่ดูสามารถดูข้างล่างได้เนาะ มีสองเซตกับสี่ที่มีความสามารถที่จะได้นะครับ มันจะบอกเลย แต่ถ้ายังไม่ได้ครับ มันจะบอกข้างล่างแบบเป็นสีเทาๆเนาะ ซึ่งเรื่องของกระดูกวิญญาณเนี่ยผมค่อยไปแนะนำนะว่าจะใส่เซตไหนดี อย่างไรดีนะครับ เดี๋ยวค่อยว่ากัน แรกๆเนี่ยเราจะหาอันนี้ง่ายสุดครับ คิงคอง นี่เซตคิงคองครับ เป็นเซตดูดเลือดได้นะ ถึกยืนนานนะครับ อ่า แต่ว่าตรงนี้ยังไม่เท่าไหร่หรอก ตัวนี้สำคัญที่สุดแล้วครับ เลื่อนมาข้างล่างหน่อยปุ๊บ มันจะมี status อยู่ครับ นี่ อันนี้คือถ้าเราทำดาวได้นะ อันนี้คือแค่อันเดียวนะครับ ทำดาวได้เราต้องเลือก เวลาเราบวกดาวปุ๊บ ดาวมันขึ้น วิธีการบวกง่ายๆเลยครับ กดสีฟ้าครับ นะ แล้วก็เลือกอันที่สองครับ คือในการอัพนะครับ ต้องใช้ของสีม่วงที่เป็นหนึ่งดาวขึ้นไปนะครับ จะสามารถบวกไอ้เจ้าของพวกดาวนี้ได้ โอกาสในการตีบวกนะครับ จะมีสองอย่างก็คือติดดาวกับติดอาอายุของกระดูกวิญญาณนะครับ ติดดาวจะดีที่สุด เพราะว่าดาวที่บอกไปเมื่อครู่ ถ้าเราบวกดาวได้เยอะนะครับ สิ่งที่เราจะได้นะ เราสามารถเลือก status ได้เลย status ที่ผมจะเน้นให้ทุกคนเลือกนะครับ จะมีประมาณ สองสาม อย่าง status แรกนะครับ จะเป็น damage นะจำไว้ให้ดีนะครับ damage ห้ามเลือกพวกเลือดหรืออะไรพวกนี้ครับ เอาไว้ใส่พวก sup นะครับ พวก damage คุณต้องหาแค่ damage critical damage แล้วก็ crit rate นะครับ แต่ผมจะแนะนำว่าให้เลือกเป็น critical damage นะครับ ที่ไม่ใช่ crit rate เพราะว่า crit rate เนี่ยเราสามารถหาจากที่อื่นได้นะครับ ก็อาจจะติดไปบ้างก็ได้นิดหน่อย ซึ่งเราสามารถดู status ตรงนี้ได้ นี่ครับ กดรูปตรงนี้เลย อันนี้คือ critical rate นะครับ อืม ส่วนข้างล่างนี้คือ critical damage ทำให้มากที่สุดเท่าที่ทำได้ครับ ซึ่งเกมนี้ critical damage จะเป็นที่สำคัญมากๆเลย จะเน้นทั้งสองอย่างเลยนะ ทั้ง damage แล้วก็ critical damage นะครับ ส่วนของการอัพกระดูกวิญญาณไปเมื่อครู่นะครับ ถ้าเราเลือก damage มาแล้วนะครับ จะเป็นโบนัสมาให้ตรงนี้ ที่จะไม่ใช่ส่วนของตรงนี้ครับ นะจำไว้นะครับ เป็นเปอร์เซ็นต์ ไปดูใหม่นะ จะได้ไม่งง กระดูกวิญญาณนะครับ นี่ สมมุติว่าผมมีกระดูกวิญญาณที่มันบวกค่าของ damage อยู่ผมหาก่อน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่ damage ของผมนะครับ เห็นไหมครับ เจ็ดจุดสี่ นะ ตรงนี้นะครับ มันจะไม่ได้ไปบวกไปส่วนของ status หลัก แต่ว่ามันจะมาบวกตรงนี้นั่นเอง เห็นไหมครับ เป็นโบนัสนั่นเอง ก็แยกออกมานะครับ ให้เราได้เห็นได้ชัดว่าเราใส่กระดูกวิญญาณไปเนี่ย เปอร์เซ็นต์ที่มันไปบวก คือมาบวกตรงนี้เป็นโบนัสพิเศษให้ใส่ถึงร้อยกว่านะครับร้อยขึ้นไป แน่นอนว่า damage หลักคุณจะแรงขึ้นเป็นเท่าตัวทำสองอย่างกันได้ มันบวกแล้วมันคูณกันแบบโคตรจะเยี่ยมเลยนะครับ ส่วน critical นะครับ ก็อัพให้ประมาณสัก สี่สิบห้าสิบ ก็พอแล้ว เพราะว่าเกมนี้สามารถอัพ status ได้นะ โดยการที่เราสามารถเลือกได้เลยครับว่าคุณจะอัพ damage จะอัพ critical rate หรือว่า critical damage นะครับนะแนะนำว่าให้ไปทาง critical damage ก่อนนะครับ แต่ว่าตัวหมาป่าลมนะครับ จะนับไปทาง damage ซะมากกว่านะครับ แต่ละตัวจะอัพไม่เหมือนกันเนาะค่อยไปลงลึกกันอีกทีครับนะเดี๋ยวค่อยดูรีวิวเนาะพอเรารู้เรื่องของความสำคัญกระดูกวิญญาณแล้วนะครับ แน่นอนว่าต้องหาวิธีการหาแล้วแหละ ว่าจะหายังไงนะครับ ซึ่งตัว damage เองนี่แหละ ที่จะเป็นตัวหาที่ดีที่สุด หมายความว่าเกมนี้ถ้าใคร damage เยอะๆนะครับ ก็จะมีสิทธิ์ได้รับเยอะกว่าเพื่อน หรือว่าใครดวงดีก็ว่าไปอย่าง วิ่งไปก่อน นี่ครับ มาที่ซิงเซียงครับผม หรือว่าไปที่กิจกรรมก็ได้นะครับ มันจะมีให้เลือก ถ้าวันนี้มันเปิดเนาะ ก็จะมีรูปให้หาเลยครับว่า เฮ้ย อ๋อ วันนี้มันมี drop นี่หว่า กดเข้าไปครับ ก็จะมีตารางเวลาครับ ตารางที่เป็นรูปของอันนี้ครับ หมูไปกับจูชิงนั่นเอง กิจกรรมนี้ครับก็จะมาวันเว้นวันเนาะ มาบ้างไม่มาบ้างนะครับ ก็ให้ดูปฏิทินให้ดีนะครับ ว่าวันนี้จะมาหรือเปล่า ก็คือพลาดไม่ได้เลยครับ จะเปิดตั้งแต่ สิบโมงถึงอ่าห้าทุ่มนะครับ แต่ของเขาจะเป็น สิบเอ็ดโมงถึงห้าทุ่มเที่ยงคืน ซึ่งถ้าเราปลดด่านแล้วเนาะ เราจะปลดแผนที่นั่นเอง กดเข้าไปก่อนครับ ปึ๊บ แผนที่นี้นะครับ ถ้าเราปลดแล้วนะ การฟาร์มกระดูกวิญญาณก็ยิ่งสูงขึ้นนั่นเองครับ ของก็จะ drop ดีขึ้น ก็หมายความว่าคุณต้องลงด่านให้มากที่สุดนะครับ มันก็จะปลดล็อกด่านให้ลงฟาร์มง่ายขึ้นครับ ส่วนวิธีการลงนะครับ มันจะมีไอคอนอยู่ตรงนี้ครับ มันจะบอกเลยว่าวันนี้มีกิจกรรม เราก็สามารถมาเข้าได้ครับ มันจะมีรูปเป็นรูปบอสเลยนะ เป็นรูปบอสที่เกิดอยู่ กดเข้าไปดูได้ครับ แนะนำว่าให้ลงวันหนึ่งนะครับ เป็นเลขสี่ทับสี่นะ เพราะว่าแต่ละด่านจะมีแค่สี่ด่านใช่ไหม ลงอันที่มากที่สุดนะครับ นี่ด่านสี่ตลอดก็จะทำให้เรา drop ของง่ายขึ้น แต่ถ้าเราตีไม่ไหวจริงๆ ลงด่านสามด่านสองเนี่ยครับ ผมว่าไม่คุ้มเท่าไหร่เนาะ ก็ลงได้แหละนะครับ แต่ว่าส่วนมากคนจะลงที่ด่านสี่มากที่สุดครับ การ drop เนี่ยก็จะมีใครทำ damage ได้มากที่สุด ก็จะมีโอกาสได้คูณสามคูณสี่เท่าของการ drop จะลงได้แค่สามครั้งจะเป็นโบนัสพิเศษ และที่เหลือจะจะลงได้เป็น Affinity เลยครับ ลงได้ทั้งวันทั้งคืนนะครับ rate drop ก็จะต่ำลงไปเรื่อยๆเนาะ ไม่ใช่ว่ามันจะไม่เป็นโบนัสก็จะไม่ drop นะครับ มันจะโอกาสด้วย ก็อยู่ที่ดวงของคุณนะครับ สิ่งที่เราจะได้มานะครับ ก็จะเป็นกระดูกวิญญาณหลายชั้น เป็นสีฟ้า สีม่วง แล้วก็สีส้มนะครับ ซึ่งสีส้มเนี่ยแนะนำว่าอย่าเพิ่งย่อยนะ ใส่ไปก่อน ใส่เป็นเซต และพอได้สี ม่วงที่ไม่เป็นดาวครับเอามาบวกหรือว่าสีฟ้าที่ไม่เป็นดาวนะเอามาบวกยับยับเลยครับ arena จะมีประมาณสองแบบนะมี real time แล้วก็ตีแบบ เอ ไอ arena เซตแรกนะครับก็จะเป็นโหมดของการลงเพื่อเก็บแต้มเฉยๆครับเราก็ไปตีฝ่ายตรงข้ามที่เป็น เอ ไอ ธรรมดานะก็จะง่ายหน่อยโหมดนี้เก็บแต้มเพื่อที่จะรับของรางวัลนะครับมันจะมีตามแต้มเลยเนาะแต้มหนึ่งร้อยได้รางวัลตั๋วนู่นตั๋วนี่นะครับพอถึงเวลาแล้วนะครับถ้าเราได้แต้มเยอะๆนะก็เกมนี้จะแบ่งที่เรื่องของแต้ม arena ที่เราลงไปนี่แหละนะครับถ้าแต้มเราเยอะนะเราจะอยู่โหมดของคนที่เป็นพวกสายเติมแล้วก็สุลต่านกันก็จะรวมที่นั่น พอสายที่สองนะครับก็จะลดระดับลงมาหน่อยอาจจะเติมน้อยลงหรืออะไรเงี้ยครับโหมดที่สามก็จะแบบคนทั่วไปก็จะแยกกันชัดเจนครับมันจะมีแต่ละสายกันไปครับอืมก็ต้องดูดีๆนะ ก็จะประมาณนี้นะครับก็คือหมายความว่าถ้าเราเติมน้อยหรืออะไรน้อยเนี่ยเราก็จะแบ่งไปอยู่กลุ่มที่เติมน้อยเหมือนเรานะครับหรือว่าพลังพอๆกับเราสร้างตัวหรือแต้มพอๆกับเรานะครับและไปชิงชนะเลิศอีกทีครับก็คือติดอันดับสามสิบแรกก็จะไปชิงชนะเลิศกันอีกทีครับถ้าเราติดสามสิบสองอันดับแรกๆนะครับก็จะเข้ารอบชิงครั้งต่อไปซึ่งในโหมดนี้นะครับถ้าใครไม่ได้เข้าร่วมหรือไม่ได้ติดรอบชิงจะได้แต้มแลกในร้านค้าก่อนเลยถ้าเราเข้ารอบชิงเมื่อไหร่นะครับเราจะไม่ได้ของในทันทีแต่จะได้ตั๋วรางวัลไปเข้ารอบชิงก่อนและก็จะไปดูอีกทีว่าเราได้ชนะรอบชิงหรือเปล่าครับรอบชิงอันนั้นจะเป็นโหมดของการลงตามเวลาครับและสู้กันณตอนนั้นจริงๆก็คือสองทุ่มนี้ครับก็จะนัดเวลากันลงแล้วก็สามารถที่จะแบนฝ่ายตรงข้ามได้นะครับเออแบนได้ว่าตัวนั้นเขาเก่งใช่ไหมเราก็แบนทิ้งแม่งเลยเราก็ต้องหาเวลาว่าจะแก้ยังไงดีว่าเขาแบนตัวนี้ไปเนาะประมาณนั้นครับโอเค arena นี่คือก็คร่าวๆนะยังมีแบบ detail เยอะกว่านี้อีกเยอะเลยนะแต่ว่าอันนี้ก็จะพื้นฐานเลยแหละนะครับรู้ไว้ก็ดีขึ้นเยอะเลยเดี๋ยวค่อยไปดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ ส่วนอันนี้จะมาทีหลังนะจะเป็นเทียนโตก็คือการสุ่มและเจอกันเลยครับก็ไปตีกันเก็บแต้มได้ชุดแฟร์ต่างๆนะครับของแจกดีด้วยที่สุ่มที่อะไรเยอะแยะมากมายครับโหมดนี้คือลงได้เรื่อยๆครับเก็บแต้มเหมือน อาร์ วี เลยนะครับมี rank bronze rank อะไร นะสามารถไปดูได้ครับ
คลิปนี้ก็อาจจะดูยาวมากๆนะครับผมแค่ต้องการให้ผู้คนที่อยากเล่นจริงๆนะครับมาดูแค่ผ่านๆตาแค่นั้นเองก็อาจจะได้ระบบแล้วก็เล่นได้ง่ายขึ้นนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ